เมื่อเราพูดถึงการเดินทางสำรวจหรือการเดินเรือในอดีต ภาพของนักเดินทางและนักสำรวจที่มุ่งสู่ดินแดนที่ไม่รู้จัก บางครั้งแม้แต่บนผืนทะเลที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขต ก็อาจจะเป็นภาพที่หลายคนนึกถึง แต่แท้จริงแล้วการเดินทางไปยังดินแดนที่ห่างไกลนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากปราศจากเครื่องมือเล็กๆ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการนำทาง นั่นก็คือเข็มทิศ เข็มทิศไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์ที่ใช้ในการชี้ทิศเหนือหรือว่าทิศใต้เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นนวัตกรรมสำคัญที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงโลก ในยุคที่แผนที่ของโลกยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และการเดินเรือข้ามมหาสมุทรก็ยังเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว เข็มทิศได้เปิดเส้นทางและโอกาสใหม่ๆให้กับมนุษย์ มันกลายเป็นตัวช่วยสำคัญที่นำทางนักสำรวจทั้งในยุคโบราณและยุคปัจจุบันไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีผู้ใดได้พบเห็นมาก่อน ความสามารถของเข็มทิศในการระบุทิศเหนือได้อย่างแม่นยำเป็นที่มาของการค้นพบดินแดนใหม่ๆ สร้างเส้นทางการค้าทั่วทั้งทวีป และเชื่อมโยงวัฒนธรรมอันหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้เสนอตอนประวัติศาสตร์ของเข็มทิศ A History of Compass สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของช่อง The Chronicles และต้องการสนับสนุนนะครับ สามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ การค้นพบและพัฒนาเข็มทิศในจีนยุคโบราณนะครับ ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมสำคัญที่ส่งผลต่อการนำทางและการใช้ชีวิตของมนุษย์ในยุคต่อมา เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงราชวงศ์ฮั่นหรือว่าประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ซึ่งจีนโบราณเนี่ยเริ่มรู้จักการใช้หินแม่เหล็ก หรือว่าหินที่เรียกกันว่าหินโลดสโตนนะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็ก และสามารถชี้ทิศทางเหนือใต้ได้นะครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้แม่เหล็กในการชี้ทิศ แต่ในยุคเริ่มต้นนั้นเข็มทิศถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ด้านการพยากรณ์หรือว่าการจัดวางที่ตามหลักของฮวงจุ้ยมากกว่าจะเป็นการนำทางนะครับ หลักฐานการใช้หินแม่เหล็กเหล่านี้ในด้านการพยากรณ์เนี่ยก็ปรากฏในยุคราชวงศ์ฮั่นและราชวงศ์ถังนะครับ โดยนักปราชญ์ชาวจีนโบราณเนี่ยค้นพบว่าหากนำหินแม่เหล็กมาวางไว้ในลักษณะหนึ่ง จะสามารถชี้ไปในทางทิศใต้ได้ทำให้หินแม่เหล็กเนี่ยถูกเรียกกันว่าปลาชี้ทิศใต้นะครับ และถูกนำมาใช้ในการหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการสร้างบ้านเรือน หรือว่าปลูกพืชปลูกผัก รวมถึงการค้นหาทรัพยากรธรรมชาติด้วยครับ ต่อมาในช่วงปีคริสต์ศักราชที่ เจ็ดสิบ นะครับ นักปราชญ์วังฉงได้บันทึกถึงช้อนที่ชี้ทางทิศใต้ไว้ ว่าเมื่อนำไปวางลงพื้นเนี่ยจะหันไปทางทิศใต้ ซึ่งก็ถูกสันนิษฐานว่าเป็นการบันทึกการใช้หินแม่เหล็กในลักษณะการชี้ทิศทาง แม้ว่าจะไม่ได้กล่าวถึงการนำไปใช้เพื่อการเดินทางก็ตาม ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด เข็มทิศแบบพกพาถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในจีน โดยมีลักษณะเนี่ยเป็นชามน้ำที่มีเข็มเหล็กแหลมวางอยู่ในชามนะครับ ซึ่งเมื่อวางลงบนพื้นผิวที่ลื่นเนี่ยเข็มก็จะหมุนหันไปทางทิศเหนือใต้ตามธรรมชาติ นักเดินเรือชาวจีนในช่วงราชวงศ์ซ่งเนี่ยจึงสามารถใช้งานเข็มทิศแบบพกพานี้ในการเดินเรือได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถนำไปสู่การค้นพบดินแดนใหม่ๆ ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการค้าของจีนในยุคนั้นอย่างมีนัยสำคัญ การค้นพบเข็มทิศและการพัฒนาเครื่องมือชี้ทิศทางในจีนโบราณ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ใช้ในการเดินทางแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเชื่อมโยงอาณาจักรต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันผ่านเส้นทางการค้า อีกทั้งเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจโลกที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา โดยที่เข็มทิศของจีนโบราณจะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญให้กับนักสำรวจทั่วโลกในการเดินทางผ่านท้องทะเลที่กว้างใหญ่ หลังจากที่จีนพัฒนาการใช้งานเข็มทิศจนสมบูรณ์ในยุคราชวงศ์ซ่งนะครับ เข็มทิศก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่จีนเท่านั้น แต่ก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปยังดินแดนต่างๆ ผ่านเส้นทางการค้า เช่น เส้นทางสายไหม และเส้นทางค้าขายทางทะเลที่เชื่อมจีนเข้ากับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียกลาง และอาระเบีย อิทธิพลของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ทำให้เทคโนโลยีและความรู้เกี่ยวกับเข็มทิศได้เดินทางไปถึงภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในโลกอิสลามที่มีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านการเดินเรือและในด้านดาราศาสตร์ ก็ทำให้เข็มทิศเนี่ยได้ถูกพัฒนาและใช้งานอย่างรวดเร็ว เข็มทิศถูกนำเข้าสู่โลกอิสลามในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ถึงศตวรรษที่ สิบสาม นะครับ ผ่านพ่อค้าชาวอาหรับที่ค้าขายกับจีนและดินแดนในเอเชียกลาง นักภูมิศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวอาหรับในสมัยนั้นเนี่ยสนใจเทคโนโลยีนี้เนื่องจากเข็มทิศมีศักยภาพในการชี้ทิศทางได้อย่างแม่นยำ ซึ่งก็มีประโยชน์อย่างมากต่อการเดินทางและสำรวจท้องทะเล แม้ว่าในช่วงแรกจะมีความท้าทายในการใช้งานเนื่องจากความแตกต่างในวัฒนธรรมและวิธีการคิดอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามเข็มทิศก็ยังถูกใช้งานในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับการใช้งานในจีนนะครับ เช่นในการลอยอยู่ในน้ำเพื่อให้เข็มเนี่ยหมุนไปตามแรงแม่เหล็กของโลก ชาวมุสลิมได้นำเข็มทิศไปใช้ในการหาทิศทางสำหรับการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะครับ เช่นการหาทิศทางของกรุงเมกกะ ซึ่งเป็นทิศทางที่ชาวมุสลิมต้องหันหน้าไปขณะที่ทำการละหมาดครับ การนำเข็มทิศมาใช้ในบริบททางศาสนานี้ก็ช่วยให้เข็มทิศเนี่ยมีความสำคัญและยิ่งเป็นที่ยอมรับในวัฒนธรรมอิสลามมากยิ่งขึ้น เข็มทิศจึงไม่ได้ใช้ในการเดินทางเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาเพื่อการหาทิศทางที่มีประโยชน์ทางด้านสังคมและทางศาสนาอีกด้วย จากโลกอิสลามเข็มทิศก็ค่อยๆแพร่เข้าสู่ยุโรปนะครับ ผ่านการแลกเปลี่ยนสินค้ากับพ่อค้าอาหรับ และนักเดินทางจากฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นักเดินเรือชาวอิตาลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกในยุโรปที่เริ่มใช้งานเข็มทิศ โดยในศตวรรษที่ สิบสาม ชาวอิตาเลียนเริ่มติดต่อและแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างเข้มข้นกับชาวอาหรับนะครับ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวเวนิสและชาวเจนัวที่มีอิทธิพลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากที่ได้รับเข็มทิศมาแล้ว พวกเขาจึงเริ่มทดลองใช้งานเพื่อเดินเรือในทะเลเปิด โดยปรับปรุงเข็มทิศให้เหมาะสมกับการใช้งานในเรือ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ยุโรปเริ่มมีการพัฒนาตัวเรือนเข็มทิศใหม่ ซึ่งสามารถหมุนได้อย่างอิสระ และทนต่อการเคลื่อนไหวของเรือ หรือที่เรียกกันว่า Dry Compass หรือเข็มทิศแบบแห้งนั่นเอง ซึ่งก็จะใช้แผ่นโลหะบางๆ ที่ยึดติดกับเข็มแม่เหล็ก เพื่อเพิ่มความเสถียร และเข็มทิศแบบนี้ก็ช่วยให้การเดินทางทางทะเลเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้น และกลายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของนักเดินเรือที่ขาดไปไม่ได้เลย การพัฒนาและใช้งานเข็มทิศในยุโรปมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากเข็มทิศเนี่ยช่วยให้นักเดินเรือสามารถสำรวจเส้นทางใหม่ๆ ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาทิศทางจากดวงดาวในเวลากลางคืนเท่านั้น ทำให้ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ยุคแห่งการสำรวจก็ได้เริ่มต้นขึ้น อาณาจักรมหาอำนาจทางทะเลเช่นโปรตุเกสและสเปนได้ใช้เข็มทิศเพื่อเดินทางออกสำรวจดินแดนใหม่ๆ รวมถึงการค้นพบเส้นทางเดินเรือไปยังอินเดียโดยนักเดินเรือที่มีชื่อว่าวาสโกเดกามา และการเดินทางไปยังทวีปอเมริกาของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส การสำรวจครั้งสำคัญเหล่านี้ก็จะเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีเข็มทิศที่ช่วยชี้ทิศทางและลดความเสี่ยงจากการเดินเรือ ผลลัพธ์จากการสำรวจดินแดนใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้ยุโรปได้รับทรัพยากรและความมั่งคั่งจากดินแดนต่างๆเหล่านั้น จนนำไปสู่การขยายอาณาจักรของชาวยุโรปไปทั่วโลก และการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ต่อมาอย่างมากมาย นอกจากนี้การสำรวจยังส่งผลกระทบทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างทวีปต่างๆ เช่นการนำเข้าสินค้านำเข้าอาหาร และความรู้ใหม่ๆ จากทั้งทวีปเอเชีย ทวีปแอฟริกา และทวีปอเมริกา และเข็มทิศก็ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายดินแดนพ้นทะเลของอาณาจักรต่างๆเหล่านี้ ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา การขยายตัวของยุโรปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองและการตั้งอาณานิคม ซึ่งมีผลต่อประชากรพื้นเมืองในทั้งทวีปอเมริกาและทวีปเอเชีย การควบคุมดินแดนเหล่านี้ก็ทำให้ทรัพยากรของชาติอาณานิคมเนี่ยเริ่มเป็นตัวกำหนดอำนาจในเวทีการเมืองระดับโลกในยุคต่อมา ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เทคโนโลยีเข็มทิศเริ่มมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพื่อตอบสนองความต้องการในด้านการเดินเรือและการสำรวจที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น การพัฒนาเข็มทิศในช่วงนี้มีจุดประสงค์หลักในการทำให้การชี้ทิศทางเนี่ยแม่นยำและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก อุปกรณ์นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะกับยุคแห่งการเดินทางที่ยาวนานผ่านมหาสมุทรและการทำแผนที่ดินแดนที่ห่างไกล การเดินเรือในมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนนะครับทำให้จำเป็นต้องมีเข็มทิศที่ทนทานต่อการเคลื่อนไหวของเรือและทิศทางที่แม่นยำแน่นอน และแม้ว่าเข็มทิศแบบแห้งหรือว่า Dry Compass เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังมีความไม่แม่นยำเกิดขึ้นบ้างนะครับ เมื่อต้องเจอกับแรงสั่นสะเทือนบนเรือที่มีขนาดใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กที่เกิดจากโครงสร้างโลหะบนเรือ ดังนั้นการพัฒนาเข็มทิศจึงต้องคำนึงถึงปัจจัยที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น รวมถึงการปรับแก้ปัญหาจากสนามแม่เหล็กที่รบกวนการทำงานของเข็มทิศด้วยเช่นกัน ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด อังกฤษถือเป็นชาติที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเข็มทิศเป็นอย่างมาก จึงเริ่มมีการออกแบบเข็มทิศรูปแบบใหม่ ที่เรียกกันว่าเข็มทิศแบบลอยน้ำหรือว่า Liquid Compass ซึ่งมีการเติมของเหลวลงไปในตัวเข็ม เพื่อทำให้เข็มเคลื่อนไหวน้อยลง และลดการกระเพื่อมจากการเคลื่อนที่ของเรือ และแนวคิดนี้ยังช่วยให้เข็มทิศสามารถชี้ทิศทางได้อย่างแม่นยำ แม้ในขณะที่เรือโคลงเคลงอยู่กลางมหาสมุทร ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เซอร์วิลเลียม ทอมสัน หรือที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อ ลอร์ดเคลวิน นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ได้พัฒนารูปแบบเข็มทิศที่เรียกว่าเข็มทิศทอมสัน หรือว่า Thomson's Compass โดยเข็มทิศนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาการชี้ทิศทางที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น ด้วยการออกแบบให้เข็มเนี่ยมีขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบา โดยบรรจุลงในสารละลายแอลกอฮอล์ ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทาน และทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของเข็มเป็นไปได้อย่างราบรื่น และทอมสันยังได้นำแนวคิดเกี่ยวกับการใช้แม่เหล็กขนาดเล็ก หลายตัวมาวางไว้รอบๆเข็มทิศ เพื่อชดเชยการรบกวนของสนามแม่เหล็กที่เกิดจากโครงสร้างเหล็กของเรือ นวัตกรรมนี้ได้รับการยอมรับและถูกใช้บนเรือเดินสมุทรในยุคนั้นอย่างกว้างขวาง และก็ช่วยให้การเดินเรือในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่เป็นไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งในศตวรรษที่ สิบเก้า การแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจในยุโรปที่ต้องการสร้างอำนาจทางทะเล ก็เป็นผลทำให้เข็มทิศได้กลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในด้านการทำสงครามและการแย่งชิงอาณานิคมระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน ซึ่งพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาการเดินเรือที่แม่นยำ การพัฒนานวัตกรรมเข็มทิศจึงกลายเป็นเรื่องที่แต่ละชาติให้ความสำคัญ เข็มทิศทอมสันถูกนำมาใช้บนเรือรบเพื่อทำให้สามารถปฏิบัติการทางการทะเลได้อย่างแม่นยำและทันท่วงทีในสนามรบ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เข็มทิศก็ได้รับการพัฒนาให้มีความทนทานและแม่นยำมากยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้การเดินเรือทางไกลที่ต้องขนส่งสินค้าระหว่างทวีปเป็นไปได้อย่างง่ายดายขึ้น และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายตัวของการค้าระหว่างประเทศ เข็มทิศในยุคปัจจุบันจากเข็มแม่เหล็กสู่ระบบนำทางดิจิตอล ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหรัฐอเมริกาได้เปิดตัวระบบนำทางที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งพลิกโฉมการเดินทางและการสำรวจไปอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือระบบ จี พี เอส ซึ่งสามารถทำงานโดยการรับสัญญาณจากดาวเทียมหลายดวง ซึ่งโคจรอยู่รอบโลก สัญญาณเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถระบุตำแหน่งและทิศทางได้อย่างแม่นยำกว่าที่เคยเป็นมา ในช่วงแรก จี พี เอส ถูกใช้ในกิจการทางการทหารเท่านั้น แต่เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ระบบ จี พี เอส ก็ได้รับการเปิดให้ใช้งานในเชิงพาณิชย์ไปทั่วโลก ระบบ จี พี เอส ทำให้เข็มทิศเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลกับการอ่านเข็มทิศและปรับมุมทิศทางเหมือนในอดีต ระบบ จี พี เอส สามารถทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์เข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์ภายในอุปกรณ์ต่างๆ เช่นในสมาร์ทโฟน และระบบนำทางในรถยนต์ ซึ่งก็สามารถระบุทิศทางและตำแหน่งได้แบบเรียลไทม์ ผู้ใช้งานสามารถดูแผนที่และเส้นทางการเดินทางได้ทันที เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน แต่อย่างไรก็ตามการพัฒนาเข็มทิศในปัจจุบันก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า การศึกษาและการพัฒนาเข็มทิศให้มีความแม่นยำและสามารถใช้งานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ในการทำนายทิศทางและสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำกว่าที่เคยเป็นมา เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของประวัติศาสตร์ของเข็มทิศ A History of Compass ที่ The Chronicle ศึกษาและเรียบเรียงนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ถ้าชอบคลิปเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แบบนี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ ลงคลิปตอนต่อไปเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอน และถ้าหากชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็แชร์ไปเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมด้วย ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยครับ ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆ อย่างช่อง The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ ทุกไลค์และทุกคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับ ในการทำคลิปต่อๆไปของ The Chronicles ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.